สวัสดีครับพ้อกับบ่าวส่านะครับกับคลิปนี้เรื่องของอ้อยนะครับ ก็สิมาเว้าเรื่องอ้อยคือเอากลับมาเว้าเรื่องอ้อยจักคลิปนะครับ สำหรับ เกษตรกรไร่อ้อยนะครับ เดี๋ยวมาเว้าเรื่อง เคยนะครับ มีคำถามนะครับเขามาถามหลายหลายคำถาม เกี่ยวกับอ้อยนี่แหละ ว่าจะเป็นการสางใบนะครับสางฮอด ช่วงใด นะครับการใส่ปุ๋ย ช่วงตุลานี่ใส่ได้บ่ นะ แล้วก็พามาเบิ่งนะครับอ้อย ปลูกหล้า หรือว่าอ้อยปลูก หน้าฝนนะครับช่วงเดือนมีนา ว่า เป็นยังไงนะครับก็เบิ่งลักษณะอ้อยนะครับ สำหรับอ้อยปลูก หน้าฝนเนาะนะครับช่วงเดือนตุลา ข้อดีข้อเสีย ส่วนมากเนี่ยข้อเสียสิหลายนะครับ คันปลูกช่วง นี้นะช่วงไอ้ช่วงไอ้มีนาแม่นช่วงมีนาเนาะ ว่าว่าไงครับปลูกหน้าฝนปลูก ก่อน หน้าฝน นะครับ คันเป็นมันก็สิประมาณมันเดือนหกเขาเอิ้นมันเดือนหกเนาะมันหน้าแล้ง ปลูกใส่ฝนนะครับ สำหรับปลูกอ้อย หน้าแล้งนะครับปลูกอ้อยมีนาเมษานะครับ ข้อเสีย คันฝนดี นะครับฝนมาเร็ว ฝนตกเรื่อยๆช่วง หน้าแล้งเนี่ย ปัญหาของอ้อยช่วงนี้สิบ่บ่ บ่ค่อยเจริญเติบโตดีปานใดครับ ข้อเสียของมันคือหญ้า น้ำหญ้าสิแห้ง เฮ็ดอ้อยนะครับแตกกอยาก ต้องต้องฉีดยาเรื่อยๆนะครับเอาหุ่นเรื่อยๆแล้วก็ดินอยาก อยากเฮ็ดยากว่าไงซะฝนมันตกเรื่อยเนาะ ข้อเสียอย่างหนึ่งในการปลูกมันหน้า แล้ง นะครับบ่แม่นปลูกมันเดือนตุลา นะ นี่ก็อีกแปลงนะครับที่พามาเบิ่งนั่นคือปลูก ช่วงนั่นล่ะ เอิ้นหยังช่วง มีนานะครับ กันระยะร่องนะครับ ก็เคยจะปลูกไว้นะครับเคยจะเว้าไว้ เมตรหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นละ นะเบิ่งห่างๆนะครับ นะครับเบิ่งหน่อย แต่คันเว้าถึงนะครับคันเฮาดูแลรักษาหุ่นได้เนาะ ปลูกมันหน้าแล้งนี่ อ้อยสิ ยาวดีคือกันนะครับใหญ่เร็วยาวดี แต่ว่าแปลงซุมนี้นะครับผมบ่ได้มาสางใบเลยบ่ได้มีเวลามาสางใบ นะ นะครับ บาดนี้มาตอบคำถามว่าการสางใบนี่ครับสางฮอดช่วงใด เนาะ เบิ่งสภาพดินครับ สำคัญคือสภาพดิน นี่เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ดินพวกนี้ยังมีความชื้นครับยังมีความชื้นหลายอยู่ เนาะ เฮาสางใบได้ครับ สางเลย เบิ่งสภาพดินเป็นเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่าเรื่องฝนเนี่ยเฮาบ่แน่ใจดอก มันคาดคะเนบ่ได้ว่าฝนเนี่ยมันสิเข้ามาช่วงไหนแน่มันสิเบิดหรือบ่เบิด ตรวจสอบดินเรื่อยๆนะครับการสิสาง เนาะ ว่าดินเฮามีความชื้นส่ำใดนะครับแฉะส่ำใด ส่วนมากพื้นที่ต่ำนะครับก็บ่เป็นหยังดอกสางไปเลย จนมิดตุลาก็ได้ นะครับจนผ่านตุลาไปเลยก็ได้ เบิ่งก่อนนะครับแล้วก็ ติดตามว่า โรงงานนะครับสิเปิดช่วงเดือนใด คันสมมุติว่าโรงงานเปิด เปิดช่วง ธันวานะครับ คันตีคร่าวๆเอาเอาสิบห้าธันวา เฮาก็สามารถสางฮอด สิบห้าพฤศจิกา นะครับ สางฮอดช่วงนั้นเลย แต่ที่สำคัญก็คือต้องเบิ่งดินนำบ่แม่นว่าดินแห้งแล้วเฮาก็ไปกุมสางนะครับสิบ่มีสิสิเป็นผลเสียหลายกว่า ผลดี นะครับการเจริญเติบโตของอ้อยอาจสิ อ้อยสิเหี่ยวเร็วนะครับคันถึงถือดินจัดๆดินแห้งจัดๆนี่เฮ็ดให้อ้อย ถิ่มน้ำมันจะไปสร้างความหวาน น้ำหนักอ้อยสิลดแต่ว่าเฮาสิได้ความหวานแต่ว่าบ่บ่น่าสางนะครับบ่อยากให้สาง เรื่องการสางใบ เนาะ เบิ่งคร่าวๆครับลักษณะอ้อย ก็ถือว่า บ่น่าเกลียดนะครับ คันเอาหุ่นได้การปลูกระยะห่างและปลูกหลานี่ก็ถือว่าโอเค มันก็มีหม่องเกิดหม่องบ่เกิดนะครับธรรมดาของการปลูกอ้อยหลาเนาะ เพราะว่าลางเทื่อ หม่องเปียกหม่องแห้งนะครับ หรือแม้ฝนมันนำหลาย มันก็เน่า แล้วผมปลูกนะครับแปลงนี้ผมปลูกฝนถิ่ม ว่าไงนะปลูกแล้วฝนตกห่ำนะครับอ้อยตั้งแต่อ้อยบ่ทันโผล่จากดินนี่ฝนยำบ่อ้อยโผล่ฝนก็ยำอีก มันบ่มีเวลาให้เราจัดการเรื่องหญ้านะครับมันเลยเฮ็ดให้อ้อยเรา เจริญเติบโตบ่ดี ก็เลยอยาก แนะนำว่า หลีกเลี่ยงก็ได้ครับ หลีกเลี่ยงการปลูกอ้อยช่วง ก่อนฝนนะมีนาเมษา แต่ว่าจำเป็นต้องปลูกก็ปลูกก็ได้ครับแต่ว่าเครื่องมือเราก็ต้องสำคัญ นะ มาเรื่องปุ๋ยครับเรื่องปุ๋ย คือกัน สำคัญคือดินนะครับ ดินมีความชื้นก็สามารถใส่ได้ นะแต่ว่าก็ต้องเบิ่งคำนวณด้วยกันว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงงานมันเปิดช่วงไหนหรือว่าเราเลือกตัดช่วงไหน เวลาเขาตัดหรือว่าใส่รถตัดรถหยังเขาก็ไล่รอบเอา นะครับให้อ้อยแต่ว่าใส่ปุ๋ยนี่ อย่าให้เกินตุลาซะ ถิ่มไว้สักสองเดือนนะครับ สองเดือนกว่า มันจะดีกว่านะครับดีกว่าเราไปใส่ช่วงสิตัดเดือนหนึ่งสิตั้งแต่ปุ๋ยมันบ่ทันได้กินเต็มที่มันก็บ่ทัน สปีดปุ๋ยในต้นในหยัง มันก็เสียปุ๋ยไปซื่อเนาะ เดี๋ยวพายางมือคร่าวๆครับ อ้อยปลูก ช้านะครับ อ้อยปลูก หน้าฝนไปหาหน้าฝน การแตกลูกแตกหน่อก็สิบ่ดีปานใดครับ คันปลูกอ้อยช่วงนี้ เพราะว่าฝน ฝนเนฝนเน้นนะครับฝนมันดีนะปีนี้ฝนดีนำ ฝนมานำๆนะครับลูกก็สิบ่ค่อยดีบ่คือปลูกใส่ ปลายฝนนะครับปลูกต้นฝนนี่สิคันฝนดีแน่นี่การให้ลูกสิบ่ดี เพราะว่าดินแน่นเร็วนะครับหญ้าขึ้นเร็ว ลูกก็สิบ่ค่อยได้ เนาะ นะครับคร่าวๆเนาะก็พอได้เข้าใจนะครับสำหรับคำถาม หลายๆคำถามที่ถามเข้ามา เนาะ ก็ว่าสิมาสางใบแต่ว่าเบิ่งแล้วก็จักเจ้าของมีเวลาบ่นะครับ ช่วงนี้ก็ ถ้า อะไรรถนะครับรถมีปัญหาอยู่เรื่องยาง สั่งของอยู่นะครับว่าจะไปไถสวนกัน บ่ทันได้เฮ็ดเลย จักสิออกช่วงใด แต่ว่าดินก็เริ่มแห้งแล้วครับช่วงนี้ลมดีเนาะดินแห้งดินหยังไป เนาะ กลับมาฝากครับขอ ความรู้เล็กๆหน่อยเกี่ยวกับการเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังเนาะ อย่างในกันมีโอกาสก็สิเฮ็ดเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเรื่องอ้อยนี่สิ พาไปเบิ่งการ ปรับดินนะครับ ปรับสภาพดิน จากดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้ ดินที่กลับขึ้นมาแล้วเฮ็ดให้อ้อยเฮานี่ มีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าสังเกตนะครับ สังเกตหลายแปลงอยู่ ที่เห็นว่าเฮ็ดมาคุปีคุปีนี่ครับ อ้อยบ่ได้ผลผลิตนะครับ อ้อยอยากไปตายไปหยังไป เมื่อเฮาลงตัวนี้ไปนี่ครับ อ้อยสามารถกระโดดขึ้นแบบ จากได้สิบตันนี่ครับ สิเพิ่มขึ้นไปเกือบยี่สิบนะจากการเฮ็ดสูตรนี้ เดี๋ยวนี้ก็ฝากติดตามนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะก็สุดท้ายครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามคันมีความคันสามารถให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรได้นะครับ ไปครับ สวัสดีครับ